ทวงบัลลังก์เซ็กซี่ กระแตศุภักษรนุ่งบิกินี่สุดแซ่บอวดหุ่นเซี๊ยะไม่เปลี่ยน เรียกว่ากลับมาทวงบัลลังก์ความเซ็กซี่ได้อย่างสมศักดิ์ศรีที่ทำเอาเหล่าแฟนๆร้องว้าวไปตามๆกัน เมื่อคุณแม่สายแซ่บอย่างกระแตศุภักษรขออวดความเป๊ะปังด้วยการสวมบิกินี่ตัวจิ๋วสุดซี้ดโชว์รูปร่างสุดเฟิร์มท่ามกลางบรรยากาศริมทะเล งานนี้คุณแม่กระแตขอจัดเต็ม เรียกว่าตาแตกสุดๆ กับคอลเลกชันบิกินี่ริมทะเลที่ทำเอาอินสตาแกรมของเจ้าตัวแทบลุกเป็นไฟ หลังจากที่ชาวโซเชียลได้เห็นภาพสุดเซ็กซี่ของสาวกระแตในชุดว่ายน้ำแบบรัวๆ เมื่อสาวเจ้าออกมาปล่อยภาพใส่ชุดทูพีซสีขาว ถึงแม้ว่าท่อนบนจะเป็นชุดแขนยาว แต่ก็รัดรูปเผยอกตูมเซ็กซี่สุดๆ ส่วนท่อนล่างแซ่บยิ่งกว่า กับบิกินี่ตัวจิ๋วเว้าสูงอวดเรียวขาสวย มาพร้อมกับหุ่นเพรียวบางหน้าท้องแบนราบ ยืนโพสท่าเซ็กซี่ริมทะเล ที่มาพร้อมแคปชั่นเด็ดๆ อีกว่า ถ้าถามว่าคิดถึงเธอเท่าไหน บอกเลยว่าคิดถึงเธอเท่านั้น งานนี้ก็มีเพื่อนดาราและแฟนคลับ ต่างก็พากันแห่เข้าไปกดไลค์ กดหัวใจคอมเมนต์กันแบบล้นหลามแหมเป็นใครจะอดใจไหวสวยเป๊ะขนาดมีลูกสองแล้ว ยังสวยแซ่บขนาดนี้เลยค่ะ